เป็นบริษัท
นี่อาจจะเข้าที่มาที่ไปฟาร์มที่เนี่ยนะครับ เราใช้ชื่อว่าไอแลนด์ยะลา
ไทยแลนด์ยะลา
ครับผมไอแลนด์ยะลาเนี่ยเป็นความร่วมมือกันทางธุรกิจ
อืม
ระหว่างบริษัท IBC Power จำกัด
ครับ
นะครับสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพ
อืม
นะครับ กับสหกรณ์การเกษตรอัสลามยะลาจำกัด ขายชั่งกิโลทั้งตัวครับ ตอนเราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมากิโลละ110 บาท นะครับ ตอนขายเราก็ขาย110เพราะฉะนั้นธุรกิจของเรานี่คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้วัวมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ครับผม
อ๋อคือเลี้ยงมาให้น้ำหนักเพิ่มเราก็ขายไม่ได้มีการแปรรูป
ก็ที่นี่ไม่ได้แปรรูปครับ
แต่ว่า
ที่นี้เรามีคนรับก็คือเป็น ฟาร์มไอแลนด์ชุมชน
ไป
ซึ่งเป็นฟาร์มแม่ของเรา
อ๋อ
นะครับ ทางสหกรณ์อัสลามยะลาเนี่ยเกษตรอัสลามยะลาเนี่ยเราก็เอาเงินไปซื้อวัวเข้ามานะฮะเสร็จแล้ว วัวก็มาอยู่ที่ยะลา เสร็จแล้วเราก็สั่งซื้ออาหารวัว
อืม
จากทางนู้น
ฟาร์มแม่
จากฟาร์มแม่นะครับ ต้นทุนก็จะมี ค่าวัว
เอาวัว
รวมค่าขนส่ง
แล้วก็
ที่มาถึงยะลานะครับ ค่าอาหารวัว ค่าวัคซีน
ค่าวัคซีน
ครับ ค่าไฟ ครับ ค่า Wi-Fi ที่คุมวงจรปิด
อ๋อ
ครับ ค่าพนักงาน เสร็จนะฮะ รวมก็หักจากค่าวัว ชุดนี้จะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท ความยากในการเลี้ยงโคขุนผมว่าการเลี้ยงวัวเนี่ย ผมว่ายากหมดแหละ แต่ว่าประเด็นของโคขุนเนี่ย ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาอ้วนที่สุด
เขาอ้วนที่สุด
ใช่ฮะพอทำไงให้เขาอ้วนที่สุดเนี่ยคือ เหมือน เวลาเหมือนคนนะฮะเวลาอ้วนมากๆก็อาจจะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
เลี้ยงลูก อ๋อ
มันก็ต้องระวังมากกว่าการเลี้ยงวัวปกติ แล้วก็ต้นทุนในเรื่องของค่าอาหารเนี่ย จะมากกว่าการเลี้ยงวัววัวแม่หรือวัวรุ่นปกตินั่นก็คือ วัวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความอดทนสูง นะครับ พอเขาจะไม่แสดงอาการครับ
อ๋อเราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วย
ถ้าใช่ครับ ถ้าวันไหนเขา คือเขาไม่ไหวเขาป่วยมากจริงอ่ะ
ล้มเลย
ใช่เขาจะไม่ไหวนั่นคือหนักแล้วอ่ะพอหนักแล้วเราบางทีเราไม่สามารถรักษาได้ทัน
อ๋อ
วัวก็จะมีว่ากินช่วงไหนเยอะ การเลี้ยงวัวขุนเนี่ย เราต้องหาช่วงที่ว่าช่วงไหนวัวกินเยอะก็ต้องอัดเลย
อ๋อ
ใช่ครับ ช่วงไหนวัวกินน้อย คุณไปอัดอาหารมันก็เหลือ แล้วมัน อาหารพวกนี้เวลามันเป็นอาหาร TMR ครับพอ
เป็นต้นทุน อ๋อ
ทิ้งไว้นานๆความหอมมันหมด ก็เหมือนคนนะครับ ข้าวเย็นก็ไม่ค่อยอยากจะกิน
เรื่อง
จุดเด่นของที่นี่มัน
ที่เราชูได้อันดับหนึ่งเลยครับ
จุดเด่นของที่นี่ก็คือในเรื่องของ ผมว่าการทำโรงเรือนด้วยนะ
โรงเรียน
ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือ ถ้าคุณสังเกตจะไม่เคยเห็นโรงวัวที่ข้างบนสูง
อ๋อ
ทำไงก็ได้ให้วัวเนี่ย กินสบายสุด ถ้าคอกถ้าเป็นฟาร์มอื่นอาจจะเห็นวัวเนี่ยก้มหัวลงไปเยอะ
อ๋อ
แต่ที่นี่คือวัวกินสบายยืนก็ได้กินเลย
เอาให้เขาง่ายที่สุดแล้วเขา
ง่ายที่สุด
กินง่ายสุด
ใช่ฮะสองก็คือที่นี่ก็คือเราเลี้ยงวัว เราเลือกวัวสายพันธุ์ได้คิดว่าได้ตรงกับพื้นที่
อ๋อน้องพันธุ์อะไรครับ
วัวนี่เป็นวัวเขาเรียกพันธุ์แบงกัส
เบนคัส
แบงกัสเนี่ยเป็นวัวเขาเรียกวัวไฮบริดนะฮะ คือวัวผสม ลูกผสมระหว่างวัวบราห์มัน ซึ่งเป็นวัวอินเดีย
ครับ
นะครับ กับวัวแองกัส ซึ่งเป็นวัวยุโรป ข้อดีของแบงกัสหนึ่งอึดครับ ทนแดดทนฝนทนความชื้น เหมาะกับจังหวัดชายแดนภาคใต้เรา
ฝนตกบ่อย
ใช่ฮะ วัวขุนเนี่ยเขาจะใช้เพศผู้
เพศผู้
ขุนให้อ้วนที่สุดครับ เสร็จแล้วก็จะไปเข้าโรงเชือด ที่เนี่ยเวลาไอแลนด์สิชลเขารับไปต่อเนี่ยเขาก็จะขุนอีกระยะหนึ่งให้ได้น้ำหนักที่มากที่สุด ให้เนื้อเต็มที่สุดอ่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะไปเข้าโรงเชือดฮาลาล
ฮาลาล
นะครับโรงเชือดฮาลาล เสร็จแล้วก็จะเข้า butcher และ cutting ที่ทำเป็นเนื้อพรีเมียมอะครับ
อ๋อ
ซื้อวัวเนี่ย เราต้องซื้อวัวที่เลี้ยงแล้วมันโตนะ ไม่ใช่เราซื้อวัวบ้าน แล้วมาขุนยังไงมันก็โตหน่อยเดียว
อือฮึ ก็ไม่โต
มันก็ไม่คุ้ม เพราะต้นทุนค่าอาหารวันนึงเกือบ100สองซื้อวัวไม่มีสายพันธุ์เอามาเลี้ยงเวลาขายเขาก็ขายกันได้90 95คนเลี้ยงก็ตาย
ไม่คุ้ม อ๋อ
นะครับ แต่นี่ก็คือเราขุนน่ะ เราขายได้110 การตลาดแน่นอนที่นี่ใช้เลือกใช้อาหาร
110
TMR อย่างเดียว
กินมาอย่างเดียวเพราะว่า
อธิบายนิดนึงก็คืออาหาร TMR เดี๋ยวให้อธิบาย
ก็อาหาร TMR ก็คืออาหารหยาบผสมกับอาหารข้นในอัตราที่พอดี
เขาเรียกอาหารสำเร็จรูปอ่ะ
อาหาร
อาหารสำเร็จรูป
ก็คืออาหารหยาบก็คือเหมือนกับเป็นหญ้า หญ้าเนเปีย ทางปาล์มมาบด พวกหญ้าเนี่ยก็คืออาหารหยาบพวกเป็นไฟเบอร์
อันยา
ถ้าเป็นอาหารข้นอ่ะเป็นพวก บางอย่างมูดอกก็เป็นกระดาษ
อ๋อ
กากถั่วเหลืองกากมันมันเส้น
มันเส้น
พวกเป็นโปรตีนอ่ะโปรตีนพลังงานอ่ะอยู่ในพวกอาหารข้น
อืม ครับ
มาผสมกันในอัตราที่พอดี
ใจเราเนี่ย ที่แรกเราก็อยากผลิตอาหารวัวเอง
อ๋อ
แต่ดูในเรื่องของต้นทุนการผลิตแล้วอะเวลาเขาอย่างที่ฟาร์มไอแลนด์สิชลเนี่ยเขาทำเป็นโรงงานไงเขาทำเป็นตัวอุตสาหกรรม
อ๋อ
เวลาทำอะไรที่มันปริมาณมากๆอะต้นทุนเฉลี่ยมันจะถูกลงนะครับ
วอลลุ่มมันเยอะ
อย่างเราเนี่ยเราถ้าเราทำเนี่ยค่าแรงกินหมดรายได้ที่ได้จากวัว เช่น จากขี้วัว
มีถ่ายประจำทุกวัน
นี่ครับก็ที่พอขี้วัวเนี่ยเราจะที่ฟาร์มนะครับ เราก็จะใส่พวกขี้เลื่อย หรือไม่ก็พวกขุยมะพร้าว
อ๋อ
คือเป็นปุ๋ยออร์แกนิก
เป็นปุ๋ยออร์แกนิก
เพิ่มมูลค่าดีกว่า ขายปุ๋ยมูลวัวปกติ
โลเท่าไหร่
เราขายประมาณโลหนึ่ง5 บาทครับโรคที่เจอบนวัวก็เหมือนที่ทุกชนิดนะครับแต่ว่ามันจะอาจจะไม่เหมือนทางภาคกลางเพราะที่นี่ฝนตกบ่อย
อ๋อ
ที่โรคยอดฮิต
ของที่นี่อะครับ
ของที่นี่น่าจะเป็น โรค จริงๆครับไอ้
Lumpy skin
lumpy skin
แล้วก็
ครับ
มันเป็นแบบไหน
ปากเท้าเปื่อยเป็นตุ่ม
ไอ้ที่เป็นตุ่มๆฮะเป็นตุ่มที่เคยออกข่าวดังๆที่วัวทางเพชรบูรณ์ทางอีสานโดนกันนะ
อ๋อ
lumpy skin ที่เป็นแผลเป็นพุพองเป็นหนองนะครับ
อ๋อครับ
ก็โรค
โรคเท้าเปื่อยเท้าปรับ วัวทั้งหมด24ตัวเนี่ย ตัวเลขที่ผมจำได้ก็คือค่ายาบวกค่าวัคซีนประมาณ 26,000
ต่อตัว
ทั้งหมดครับ24 ตัวก็ลองไปเฉลี่ยดูก็ประมาณตัวหนึ่งพันนิดๆนะฮะ
ทั้งหมดอ๋อทั้ง อันนี้
เนี่ยไปเวลา6 เดือนอะที่ได้เรียนรู้มาก็ เอาเป็นวัวขุนอะผมว่า หลักๆก็คืออยู่ที่อาหาร
ที่อาหาร
อาหาร ประเด็นหลักเลยแล้วก็ ในเรื่อง กรรมพันธุ์ที่ทำให้สายพันธุ์ของเขา
สายพันธุ์ของเขาใช่ไหม
ที่ทำให้วัว จะให้กำไรเรามากที่สุดอยู่ที่ตัววัวนี่แหละ
อ๋อ
เรื่องยาเรื่องอะไรอ่ะเหมือนกับ วัคซีนเราก็ต้องฉีด
อืม
เพราะว่าแล้วก็ ในเรื่องของยาบำรุงยาถ่ายพยาธิเนี่ยเราจะฉีด2 ครั้ง
อันที่สำคัญคือมีสายพันธุ์
ใช่สายพันธุ์
การจัดการแล้วก็เรื่องอาหารที่ต้องถึง
การจัดการ และอาหาร
เป็น
หลักๆก็คือสายพันธุ์กับอาหารเนี่ย
หลัก
เหมือนกับวัวถ้ามันกินเยอะเท่าไหร่ค่าคุณค่าทางอาหารไม่ถึงมันก็ไม่โต
ๆไม่ถึง
มันต้องไปด้วยกัน